มาครับผม เจ้าจะไม่เร็วใครก่อนนะฮะ มา ทีมเล่นเปล่า
เท่าไหร่ดีวงเงินวงเงินเท่าไหร่ครับผม
ต้องยืนเรียงกันด้วยไหม
วงเงินเท่าไหร่
แสนหนึ่งแสนหนึ่ง
เล่นเล่นแบบไหนอ่ะมีมี warp map อื่นที่คนน้อยๆไหม
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดนะ
ถ้าแข็งหรือถ้าไม่แข็ง
มีมีมีแบบวิด
แข็งแข็ง
wedding ไหมไอมีแบบ wedding ไหม
ตัวไอไอมอนซินัสโอลิมปัสโอคติสอยู่ไหน
นี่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 
กูจะตายแล้ว
จะเอาตัวไหนเล่นนะพีมทีมเล่น
วับเลย
ทีมมาเล่นเนี่ยทีมเอาเฮเลปัสซัสไฮร่าก็ได้หรือไม่เอาโพ
ตัวไหน เออ
ไปเลยเยียวยาเยียวยาก็เลย
ลิโฟนอลิสมิส
เอาเด็กดีกว่าเด็กน่ารักกว่า
ไอตัวเด็กก็ได้น่ะโคลิติมิสน่ะ
ไป
ไปไป ลุกเลยครับ
วับเลยเด็ก
ไปไป
เขา warp เขา warp เขา
เข้ามา
warp มานี่
วาร์ปเต็มครับผม ตามตัวผมมาทามจ้านสเปรสมิส
เดี๋ยว
เฮ้ยกูว่าไปตั้งโนวิดชื่อยากๆมาเล่นกันดีกว่า
เออ
เอาชื่อแบบ
เอาว่าเอาแบบ
ไปเปิดใน
ไปเปิดตำนานกรีกมา
เอเทนเลยอะกรีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะตรงนี้ดีกว่า
นี่นี่นี่บ้านบ้านบ้านฟางนี่ซ้ายซ้ายนี่สวย
เฮ้ยเพื่อนกลับไปข้างบนกันว่ะพี่
อ้าว
เฮ้ยมีมีเก้าอี้ตากแดดด้วยเห็นไหม
อ้าว ชิบหายแล้วทางตัน
ใครไปข้างบนนะครับผม
เก้าอี้
ไปทำไมกัน
เก้าอี้ตากแดดด้วยโอ
ตรงนี้มัน้ไม่มีไฮด้าหรอ ใช่ไหมมีไฮด้าปะ
ไม่มี จะมีได้ไง ไป นี่นะ คนที่มีมีไอติมเกือบหมดเลยปะ
ตอนนี้ใครมีไอติมกดหนึ่งครับกดหนึ่งทุกคนกดหนึ่ง
โอเคมีมีเกือบหมดนะฮะ
กดหนึ่งกดหนึ่ง โอเค
เดี๋ยวเราจะแบ่งแบ่งเป็นแบบว่ายืนเป็นสี่เหลี่ยมดีกว่าพี่ เราจะไม่เรียงอะ แข็ง ใครแข็งก็เดี๋ยวผมเดินไปเดียวตัง
อ๋อหมายถึงแข่งปุ๊บแจกตังค์เลยในห้าอันนี้
อ๋อ ใช่
โอเคไม่ต้องหาเหลี่ยมก่อนไว้หาเหลี่ยม
ค่ะ
ไม่ได้ เสื้อเสื้อกันแข็งคือไม่ได้ตังค์นะคนแข็งได้ตังค์
โอ้ยลืมถอดเลยชิบหาย
คนแข็งได้ตังค์นะ
ลืมถอดเลยอันฟอส เอาแข็งดิเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีโกงต้องเอาแข็ง
เอ้ย เหมือนจะเว้นช่องผิดนะครับ นี่ช่องนี้ครับผม
แล้วแล้ว
โอเค
ไอติมนี่กดกดทีละอันหรือกดจนหมดนะ
ทีละอันทีละอันทีละอัน
ทีลานทีลานแข่งรอบลาน
โอเค
มามามา
โอจะ ไม่ตัวปัสเถอะไปอีกช่องครับผม
เอ๊ะ
มองมองไหล่คนข้างหน้าครับผม
นั่นแหละนั่นแหละ
แหละนั่นแหละ
เอามือแตะ มือแตะ โอเค
เอ
เยี่ยม เอานี่มาเจ๊งเลยฮะหัน
เอา มูเซ่มูเซ่
หมอบ
มูเซ่โอลิมปัสโอโคเลเตสมาอยู่หน้าน้องปั๊มครับผม
หมอบ
ตี
มาอยู่หน้าน้องปั๊มอีกน้
หมอบ
โอเค
องนึงโอเค สวยงามครับ
ตรงแถวหมอบ
คุณชายคิมหันหน้าไปทางนี้หันหน้าไปทาง
แต่เขาตามมาได้ทุกที่เลยอ่ะใช่
หันหน้าไปทางหอยอ่ะ
บอกเขาดิทานบอกเขาดิ
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วโอเค
เออสวยงามครับผมสวยงามสวยงาม
ทั้งหมดหมอบ
โมโมลิซ่านี่มันอยู่ในเทียนปะวะ
ๆไม่อยู่ไม่อยู่
อ่าโอเคสวยนกเงือกนกเงือกนั่งนะหันหน้ามาทางนี้นกเงือก
โอ้สุดยอดว่ะ
นกเงือกนั่งก่อนนั่งก่อนอ่าโอเคอีกนิดนึงอีกช่องนึง
เข้าอีกเข้าเข้ามา
เดี๋ยวผมให้เขาเล่นดีกว่า
อ่าเป๊ะ
ต้องกดทีละแถวไหมว่ากดพร้อมกัน
โอเคเดี๋ยวผมบอกก่อน
นับอ่ะ
รอผมนับ โอเค
นี่ถ้าเซิร์ฟญี่ปุ่นเขามาเห็นเนี่ยเขายกย่องเลยนะ
อินอินเยอะแล้วเด็กแข็งยากเหรอ
เกี่ยวเหรอ
พี่ป๊อปรีรี status ให้ไอให้หน่อยดิ
โอเคได้แข็งหมดกดนะครับหนึ่งอันเท่านั้นนะฮะ
ชื่อตัวละครอะไรวะแป๊บนึง
กินครับผม
ไอ้แข็ง
อุ้ย
เดี๋ยว
ใครแข็งอ่ารับตังค์ไว้ฮะ
เอ้ย
แล้วก็น้องปั๊ม
เฮ้ยแต่ป๊อปก็แข็ง
โอเค คุณชายคิม
ทำไมเขาเปลี่ยนหมวกใหม่
แล้วก็
ตลอดเลยวะ
นางเงือกน้อย
เงือกน้อยวะ
มีชั้นบน เออว่ะผมพูดผิด เกิดจะมีชั้นบนมีชั้นล่างแล้วผมเดวคนนอก
มีชั้นหน้ามีข้างหลัง
ต่อไปครับผมตาที่สองนะฮะ ใครแข็งแจกรางวัล
ไม่แข็งอ่ะ
มีการเล่นของนะครับ เอ้า ใครกินก่อนอะ โอ้โห แข็งทั้งหมด สามแผงนะฮะ
ปัดได้ผลวะ
เอาหน่อยดิ
ปัดได้ผลวะปัดได้ผลวะ
ตั้งห้องตั้งห้อง
ปัดได้ผลวะ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่น
ปัดได้ผลวะ
ใครตั้งห้องครับ
ตลอดว่าฮัลโหล
จินนี่
ผมแข็งนะ ผมแข็งนะ ผมแข็งนะ
คือจินจินไปซื้อไอติมมาเพิ่มมาเนี่ยแล้วกดทีเดียวสิบอันเงี้ย
จินมีจินมีมีอารมณ์ตลอด
ไม่ใช่นะ
กดรัวๆใช่ไหม
ร้อยพันหมื่นแสนกดรัวๆไม่เอานะครับ ถ้ารอบสุดท้ายใครไม่มีกดนี่เดียวตังคืนนะฮะ แท่งที่สามนะครับ สามหมดนะครับ
นิดนึงแล้วเฟรมเบิร์กไม่มา
ไอ้นี่มันกดก่อนตลอดเลยสามหมดแล้วครับ เอา มีคนแข็งนะคุณชายครีมรอบที่สองแล้วนะฮะ
แม่งโคตรเซ็งเลย
เฮ้ย
สิบร้อยพันหมื่นแสน
ใครตั้ง
ไม่เกี่ยวนะครับ มีการปัดเกิดขึ้น
บูเซ่โคลิมปัสโคลิเตสได้นะครับผมรอบนี้
โอเคครับผมรอบที่สี่นะครับ เล่นคงเล่นของได้นะฮะ
ปัดก่อนอย่างเงี้ยติด
ปึ๊บ ปึ๊บ
ไอ้เหี้ยไม่แข็ง
สามคุณคุณชายคิมนะ คุณชายคิมล่อไปสามแสนแล้วนะ
แม่งรัวเลยว่ะ คิมแม่งโกง
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน
เอาโนวิกมาแข่งบ้างดีกว่า
โนพี่เดโอเค เหมือนตอนนี้
ยิงเลย
เหมือนตอนนี้วิกับพีทนี่จะไม่แข็งเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับ
เกี่ยวตัวเนี่ย
เฮ้ย
โอเครอบสุดท้ายครับผม
สุดท้าย ดาวดาวเฟรมเบิร์กพี่ขึ้นมาครึ่งลำแล้วตอนนี้
อันนี้รอบสุดท้ายนะครับ ไม่ได้ขำนะฮะ
เดี๋ยวจะแข่งแข็งเยอะ
เอาเว้ย หนูสวยป้อแป้ยังไงโอ้โหสุดท้าย
เฮ้ยแข่งแล้วเว้ย
ได้ว่ะ ผมเดวแล้วยกเลิกไปหลายคนแล้วเนี่ย แต่ว่าไม่มีใครรู้
เฮ้ยจริงปะเนี่ยดูคนดิ หายละการยกเลิก
ไม่มีไม่มีไม่มี
สองรอบสอง
อ๋อการแลกเปลี่ยนเรียบร้อยโอเคอยู่
โอเคนะครับครบครบแล้วนะฮะ หมดไปกี่ล้านบาทไม่รู้นะครับตามเมื่อกี้
ทั้งหมดแถวตรงซ้ายหัน
เหลืออีกสามสิบห้าอันน่ะ
เฮ้ยป๊อแป้สลับที่ว่าป๊อแป้
อ่าสลับที่ผมให้สลับที่ก่อนเลือกกันใครจะสลับกับใคร
เฮ้ยมา คิมใครจะสลับที่กับคิมไหม
เฮ้ยคิมถอยดิคิมออกไปดิ
โอ้โห
โอ้แม่งไม่ทันว่ะ
มันก็อยากแข่งกันเท่าไหร่
เฮ้ยที่ตรงนี้อาจจะดีก็ได้
นี่
อ่ะผมว่ารอบนี้ฟรีสไตล์ดีกว่าอยากยืนตรงไหนยืนเลย
ยืนให้เห็นนะ
มันเดวยากนะ
ไม่เป็นไร ขอแค่แข็ง
กันใครแข่งก็ตั้งห้อง
ขอแค่แข็งแล้วบอกไอ้เดี๋ยวมันอันนั้นออกแบบนี่คือ <laughs> ไม่รู้แล้วนะ
เอานี่ดีกว่าใกล้ปลาดาวใกล้ปลาดาวใกล้ปลาดาวนั่งทับปลาดาวอาจจะปลาดาวช่วย
อยู่ในพื้นที่นะครับ
นี่
แข็ง
พี่มานั่งตรงหอยดิแข็งแน่นอนติดหอย
ดูเอาครับเลือกเอา
เออว่ะต้องนั่งใกล้ๆหอยนั่งใกล้ๆหอย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ลุมหอยเลยลุมหอยลงในน้ำเลยเนี่ยเย็นๆเนี่ยเห็นไหม
ลุมหอยหน่อย
นี่นี่ก็หอย
เอายังไงใครยืนตรงไหนครับ
เย็นๆเฮ้ย
ถ้าจีนไปตรงนั้นไม่มีใครเห็นนะครับ
อ้าวชิบหายไอ้ไทม์อยู่ไหนเนี่ย
อ่ะผมยืนตรงนี้ปลาดาวสีส้ม
ดาวสีส้มใช่ไหม
อ่ะจอผมอยู่แค่นี้
นี่มายืนข้างหลังดูสิก็แข็งได้
เฮ้ยตรงนี้เห็นอยู่ใกล้หอยอยู่ใกล้หอยใกล้หอยเห็นอยู่
เอ้ยมีมีสองหอยเห็นว่าหอยใหญ่กับหอยเล็ก
พี่ชอบหอยเหลือง
เดี๋ยว
อ่ะจ๊อบหอยดำพี่ป๊อปหอยเหลือง
ทำไมยะลา ยะลาไม่ใช่ผู้ชายอ่ะ
โอเคนะเลือกที่กันแล้วนะ ผมนับเวลาถอยหลังนะครับ
จะโดนแดงไหมวะ
เสร็จแล้วต้องอยู่กับที่นะครับ
แบบนี้จะโดนแบนไหมเนี่ย
ผมเนี่ยจะโดนแบนครับผมการพนัน
เว้ยไม่แข็งว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่แข็งว่ะเฮ้ย
ไม่
เอ้ยเดี๋ยว
น้องปั๊มว่ะ
แข็ง
เดี๋ยว
ซันจิว่ะ
อันนี้นับนี่คือ
ใกล้หอยก็ไม่แข็ง
ให้นับยืนอยู่กับที่ไม่ได้นับให้กิน
กรรม
เอาแต่แข็งแล้วก็เดวครับผม
เหลืออีกรอบนึงใช่ปะ
ไม่เป็นไรผมผิดพลาดเองครับ แต่ว่าแข็งแล้ว
ที่ ที่นี่ดีจริงๆนะเนี่ยแลกไหม
ไม่แข็งว่ะ
อ่าอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยซันจิแม่งโหดว่ะตรงเนี้ยซื้อต่อได้ไหมอ่ะ
อ่าให้เลือกที่อีกรอบหนึ่งครับ ตาสุดท้าย
เลยพลาด
พี่
ไอวอลไอวอลหน่อยแบบขี้มูกอ่ะ
เลย
ไม่มีอยู่เดียว
ต้องให้ขี้มูก
กัดกัดหน่อยกัดกัดช่วยความเย็น
เออ ในขี้มูกกัดปุ๊บแข็งอ่ะ
กัดดิเออ โอเค
นี่
เอพร้อมนะ เดี๋ยวผมจะนับนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองหมดกดนะ
พิมพ์อันนั้นมันหนังโป๊ละ
เพิ่มความแข็ง
สองหมดนะครับ
ใส่ต้อง เอาอีกด้วย นี่เหรอวะกระทำชำเราหอยเหลือง
หมดแล้วครับ
เฮ้ยไม่แข็งว่ะ
ยังไง
เอ้าทำไมกูไม่แข็ง
เฮ้ยแข็งว่าทามแข็งว่า
สามคนนะฮะ เอาไว้ เอาพี่ป๊อปไม่แข็งนะครับ
กระทำชำเราหอยเหลืองได้ทำกระทำชำเรา เฮ้ยเฟรมเบิร์กใกล้มาแล้วได้มาครึ่งท่อนแล้วตอนนี้
เอาวะ
เฮ้ย
เอาวะ
แข็งเฉยได้ป่ะ
เฮ้ย ปัดหน่อย ปัดหน่อย
เดี๋ยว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 
กำลัง
ดึมเร็วดิ
เริ่มเรียกอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ ผมจะรีวิวเฉย
อ๋อรีวิวรีวิวไอติมเหรอ
ๆยัง รีวิวตีมอยู่เจ็ดแท่งไง อีกสามแท่งดูจะแข็งเท่าไหร่
ต้องยืนตรงนี้
มันพนันกันถ้าไม่แข็งถ้าไม่
ต้องยืนตรงนี้ครับ
ถ้าไม่แข็งเดียวผมหนึ่งแสน
ทำทำ มา เปิดโต๊ะเลยมา
มา เปิดโต๊ะเฮ้ย
เท่าไหร่มา อุ้ยแป๊บนึงดิ แป๊บแป๊บแป๊บ แข็งอ่ะโอกาสมันน้อย
อ่ะ ห้าสิบเคเปล่า
เอาไง ไปเลย ถ้าเกิดไม่แข็งไปซ้ายเลย เปิด เปิดห้องเลย แข็งไปขวา
อ่า
เปิดห้องเลย
ไม่แข็งว่ะ
ใส่ตังค์ด้วย ตั้งห้องเลย
เท่าไหร่ของเราอ่ะ
แล้วแต่
เราไม่แข็ง
เดี๋ยวเซฟภาพแป๊บหนึ่งไทม์จ้าเปิดโต๊ะไอติม
ยังไงครับ ไม่ เดี๋ยว <laughs> รีบๆเล่นเลยเดี๋ยวตำรวจลง
เรียบร้อยโดนแบนไทม์จ้าเปิดโต๊ะไอติมครับผม
ไม่ใช่นี่ไม่เรียกทำนายเดี๋ยวตังก่อนมา
ไม่มีคนนอกอยู่นะเนี่ย นักดาบอาโคเนี่ย
แล้วเปิดห้องเปิดตั้งห้องไว้นะ
เออใช่
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเร็วครับเดี๋ยวตำรวจลง
โอ้ยไทม์แม่งกินค่าน้ำนี่หว่าดูจากห้องแล้วอะ
อะไรพี่กินอะไร
ดูดิถ้าแบบ เนี่ยค่าน้ำแน่ๆเฮ้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เดี๋ยวดูก่อนจับจับชนโต๊ะหนึ่งสองเฮ้ยถ้ามันแข็งปุ๊บมันได้กำไรเว้ยไทม์โต๊ะ
เฮ้ยไม่พี่พูดอย่างนั้นนะ
จริงเหรอ
จริงๆเพราะไอ้ปั๊มมันไม่แข็งร้อย
ค่าไอติมผม
เฮ้ยไม่แข็งหรอกเพราะอินวิทามเยอะ
ร้อยเคไง
อินวิทามเยอะ
แต่ปั๊ม
แข็ง
เฮ้ย
ก็แข็งบ่อยนะ
ร้อยเคว่ะ
เดี๋ยวผมให้โนวิดกด
แต่ แต่เมื่อกี้เขาแข่งไปแล้วนี่คือสถิติที่ผมเล่นเห็ดม่วงในเดนมา
<laughs> ชิบหายแล้วเอา
ไอ้ถ้าไม้ไม้ผีอย่าไปคุยกับไอ้ไทม์นะมันเสียไปสิบสองล้าน
สองล้านเองเศษตังค์
แล้วก็เงินจริงเท่าไหร่นะ
ไม่รู้ว่ากันหลายพันนะ
หลายพันอยู่ไอ้ไม้ผีอะ
เฮ้ยผมว่าอยู่ที่วิทย์ด้วยมา
ที่วิทย์รวมร้อยอ่ะ
ไอ้ได้ปีกไปแล้วหนึ่งท่าน
เอาผมเรียกใครมาเดี๋ยวว่า โนวิดแอปกี้หายไปไหนแล้ววะ
ดีคอเจนเนี่ยดีคอเจนเนี่ยเอาดีคอเจน
ไหนดีคอเจนอยู่ไหน
นี่ไง
นี่ไงข้างล่างนี่ไง
อ๋อ
น่าถามไปแหละ
ที่วิทย์ ผมวิทย์ ห้าสิบสองบวกแปดยังแข็งสองครั้งเลยมันไม่ได้จะอยู่ที่วิทย์หรอกมั้ง
นี่เดี๋ยวรอดู
เกมมิดหนึ่ง
ถ้าพี่ทามกดปั๊มไว้นี่ผมร้องไห้เลยจริง
เฮ้ยมันมันดูไอ้นี่ได้เป็นไอ้นี่
เฮ้ยใช่เปล่า
สามหมดนะ ไอ้ยังไม่ทันนับเลย
ไม่แข็งครับผม จ่ายครับผมไม่แข็ง
โอ้โหไอ้คนนี่นี่
เฮ้ยแข็งเฮ้ยไม่แข็งเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามยังไม่ทันได้เล็กเลยฮัลโหล
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
คือยังไม่ทันนับมันกินกินนมปะเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ใช่ไหมเอาใหม่ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่
โอ
เออรอถามน้ำมันดิ
้ โหได้ร้อยคี เดี๋ยวก็ไม่แข็ง
ไม่
โอเค
ร้อย
แข็ง
ยอมยอมยอมจ่าย
มามา นี่ก็ไม่แข็งว่าสองร้อยเคแล้วสองร้อยเคแล้ว
โอ้แม่งไม่แข็งเลยว่ะ พอพอพอ
สองร้อยแล้ว
ปิดห้องเลยครับฝั่งฝั่งนู้นนะฮะ
กินเต็มครับผมกินเต็มฝั่งนู้นลบครับฝั่งนู้นลบ
ฝั่งนู้นติดลบนะฮะ
พี่ทามพี่กด
ฝั่งนี้ลบครับน้อง
แคปรูปแคปรูปเรียกค่าไถ่
บูเซ่อลุนปัสโกเลเตสเสียนะครับผม
โหได้ไปเยอะแล้วพี่ผมเนี่ยเสีย
แล้ว แล้วทางต้องจ่ายจ่ายให้ฝั่งซ้ายเท่าไหร่อ่ะ
ต้องจ่ายสองเท่าฮะ
เฮ้ยพี่ทามกดไปสองครั้ง เรียบร้อย
ไม่แข็งสักครั้งเลยนะ
เอ้ยสาม
เยสปั๊มกินเต็มว่ะ
ผมกดไปสามไม่แข็งเลยอะ
ไป
แล้วผมคำนวณจากที่ผมเล่นเหตุมาผมบอกแล้ว
โอ้ยพี่ มัน ไม่แข็งอะเปอร์เซ็นต์ประมาณเจ็ดสิบอะ
มีใครมีไม้ผีไหมเนี่ย
เอ้ย
โอ้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย้อนย้อนอดีตให้ไทม์สักสัก
โอ้โห
โดนเลยอะ
สองไม้ไหม
พรุ่งนี้ก็
ไม่โดน
ขอเล่นหน่อยเล่นไม่เป็น
ผมฝาก ผมฝากหมวกแพนด้าอะไรไว้ที่คือคนอื่นได้ไหมอะ รู้สึกว่าจะไม่รอดแล้ว
พี่เดี๋ยวผม
ผมถอดไปแล้วอะ
เลย
เดี๋ยวของเลย
หรือเราเราเป็นโต๊ะโต๊ะหรูๆป่ะโต๊ะไม้บอสอย่างเงี้ยป่ะ
เปิดตัวในดูไม่มีอะไรนะนะ หักด้วยนะครับผม อันนี้คือเล่นเล่นเพื่อความบันเทิงนะครับบอกไว้ก่อน
Oh, won't you?